สวัสดีครับน้องนะครับโพพี่บัสเหมือนเดิมนะครับคราวนี้อ่าเรามาลุยกันข้อหกถึงข้อสิบเนอะน้องหลายคนเนี่ยถ้าทบทวนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องจะสังเกตว่าเออเจ็ดข้อหรือว่าเจ็ดหลักการที่พี่บัสบอกเนี่ยสำคัญมากๆแต่หัวใจที่เราใช้กันบ่อยๆคือเรื่องเกี่ยวกับการยุบกับการประกบถูกต้องไหมดังนั้นข้อนี้เนี่ยหลักการเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันแต่คราวนี้พี่ให้เกร็ดมานิดหนึ่งเพิ่มเติมครับคือเวลาที่เราเจอโจทย์แบบเนี้ยนะครับบางครั้งอ่ะโจทย์เขาไม่ได้แบบให้สิ่งที่ถูกต้องอ่ะเงื่อนไข ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแบบสบายๆเอออันเนี้ยถือว่าเริ่มมีระดับความยากนิดนึงคือโจทย์เขาจะให้สัญลักษณ์แบบนี้ครับเออน้องบอกเออพี่บัสทำไมไม่คุ้นเลยคะเนี่ยน้องบอกเออทำไมมันดูมีขีดฆ่าคืออย่างนี้ความหมายเนี่ยนะครับอย่างเช่นหน้าตาแบบนี้คือมันแปลว่าไม่น้อยกว่านะซึ่งเราสามารถแปลงออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ได้อ่าเราสามารถแปลงหน้าหน้าตาแบบนี้เป็นคำว่ามากกว่าหรือเท่ากับได้ชัดเจนซึ่งการเรียกชื่อถูกผิดเนี่ยพี่บัสไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะซีเรียสว่าน้องอ่ะเขียนสัญลักษณ์ถูกไหมอันนี้พี่ซีเรียสแค่นี้พอโอเคไหมหรือถ้ามันเจอแบบนี้นี่เจอแบบนี้น้องสามารถแปลงออกมาเป็นอะไรน้องแปลงออกมาเป็นแบบนี้ได้ก็คือตอนแรกเนี่ยเป็นไม่มากกว่าก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอแบบนี้ปุ๊บอ่าโจทย์แค่ท้าทายนิดหน่อยเออเป็นการแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการอุ่นเครื่องน้องจะต้องทำการแปลงสัญลักษณ์ก่อนเออทำการแปลงสัญลักษณ์ดังนั้นหากพี่บัสเนี่ยเขียนอีกรอบหนึ่งจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเป็น สอง เอ มีค่าเท่ากับ G แล้วก็หน้าตาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าถูกต้องไหม H มากกว่า J อ่าแล้วก็เท่ากับ K ส่วนด้านล่างเป็นไงครับตรงก้อนนี้ก็จะกลายเป็น L มากกว่า M เครื่องหมายก็จะคนละฝั่งก็จะกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ G เท่ากับ E บวก A อ่าจะต้องเป็นแบบนี้โอเคไหมต้องเอาให้เคลียร์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการแบบเซิร์ฟเซิร์ฟเริ่มเขาเรียกว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็น baby level หนึ่งอันนี้เริ่มขึ้นมาหน่อยเป็นเลเวลสองแต่กติกาเหมือนเดิมครับโจทย์ถามหาอะไรน้อง A กับ L เนี่ยเราก็จะพยายามหาอะไรเอ่ยเราพยายามเอาเงื่อนไขสิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพยายามดัดแปลงจนมาเหลือเป็นข้อสรุปมากที่สุดแล้วเรามาดูว่าหน้าตาเหมือนกันไหมตรงข้ามไหมหรือว่าอะไรน้องระหว่างยุบแล้วมันเกิดการสวนทางก็ตอบเป็นไม่แน่ชัดได้เลยในที่นี้ A กับ L อยู่ไหนครับน้องนี่ A อยู่นี่นี่ส่วน L อยู่นี่นี่ L อยู่นี่คราวนี้น้องบอกว่าพี่บัสคะพอดีว่าหนูเจอ A เนี่ยอยู่ตั้งสองจุดเลยนะ A อยู่ตั้งสองจุดเลยหนูต้องทำไงดีครับพี่บัสคำตอบง่ายๆคือน้องต้องเช็คทั้งสองจุดครับเออเหมือนกลายเป็นว่าข้อนี้เนี่ยเป็นเหมือน two in one เลยคือต้องเช็คสองจุดเช็คยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่บัสขอเช็คก้อนนี้ก่อนอ่าเอาก้อนด้านล่างก่อนเพราะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันเนอะก็จะกลายเป็นยุบเลยนะเรายุบเลยจาก L ไปหา A ก็จะกลายเป็น L มากกว่าอะไรน้อง E บวก A อ่าเพื่อให้มันใกล้เคียงมากที่สุดก่อน หลังจากนั้นเราทำเหลือแค่ A อ่าเราก็จะเหลือแค่ A เป็นไงน้องใส่เครื่องหมายก็ต้องเป็นหน้าตาแบบนี้แน่นอน เพราะว่า E บวก A เนี่ยมากกว่า ไอ้นี่เนี่ยจะต้องเป็นไง หันหน้าไปหาของกิน เออหันหน้าไปหาของกิน หลังจากนั้นเราทำการยุบจะกลายเป็น L มากกว่า A ซึ่งอันนี้ถือว่าถือว่าถือว่าเป็นเท็จเพราะอะไรน้องนี่ไง หัวเนี่ยไอ้นี่หัวเนี่ยชี้ไปหา L หัวเนี่ยชี้ไปหา A แสดงว่ามันตรงข้ามตอบเป็นทันทีคือตอบเป็นเท็จแต่อันเนี้ยอย่างที่บอกนี่คือกรณีที่หนึ่ง ถัดมานะถัดมา ลองไปดู A อีกตัวหนึ่งเออ A อีกตัวหนึ่งไปเปรียบเทียบกับ L น้องบอกพี่บัสครับแล้วแล้วผมจะไปยังไงจำทฤษฎีอันนี้ได้ไหมน้องเขาเรียกว่าทฤษฎีสะพานเออทฤษฎีสะพานหาจุดเชื่อมอย่างที่พี่บัสบอกน้องครับ ในกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองเนี่ยมันจะมีตัวที่หน้าตาเหมือนกันอยู่ในที่นี้คือตัว G คราวนี้เมื่อน้องเจอตัว G เนี่ยมันเหมือนเป็นประตูทะลุมิติเลยเป็นเหมือนสะพานน้องลองดูนะ คือพี่เนี่ยมันจะทะลุมิติคือจาก สอง เอ ไปหา G ปึ้งมันจะวาร์ปเลยเออจะไปวาร์ปไปหา G นี้แล้วมันสามารถวิ่งไปหา L ได้ อ่ะอีกรอบหนึ่งคือเจอ สอง เอ ปุ๊บไปหา G ปุ๊บใช่ป่ะมันจะเหมือนทะลุประตูมิติเลยไปหา G อีกตัวหนึ่งแล้วไปหา L ได้อ่ามันจะวิ่งแบบนี้เลยมันจะวิ่งแบบนี้ เมื่อน้องเจอว่ามันวิ่งแบบนี้ปุ๊บแน่นอนอ่าลองดูนะครับมันก็จะกลายเป็น สอง เอ วิ่งไปหา G ใช่ป่ะเจอ G แบบนี้ถูกต้องไหมแล้วคราวนี้ไปโผล่ G ตรงนี้เป็นไงน้องหัวแหลมๆชี้หาแหละนี่ชี้หา G แบบนี้อ่าเราก็จะเป็น M แล้วก็หัวแหลมๆชี้หา M แล้วก็เป็น L เห็นไหมน้องวิธีการเชื่อมแบบนี้ปุ๊บเราไม่ต้องสนใจเลยเราดูแค่หัวแหลมๆอ่ะชี้หาแบบไหนการที่ดูหัวแหลมๆอ่ะน้องก็จะรู้เลยว่าอ๋อเราเขียนได้ง่ายเลยไม่ว่าจะกลับด้านอะไรก็แล้วแต่สังเกตหัวแหลมๆว่ามันชี้ไปหาตัวอักษรอะไรจบนะครับ เราก็ทำการยุบก็จะกลายเป็น สอง เอ แล้วก็เป็น L แบบนี้นะเพราะว่าระหว่างตัวใหญ่กับตัวเล็กเราจะเหลือแค่เหลือแค่ตัวเล็กครับเหมือนเดิมครับเราสนใจแค่ A อ่าใช้ทฤษฎีการประกบ เป็น A เข้ามาตรงนี้ก็จะใส่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะหรือว่าน้องสังเกตแค่ว่าเหมือนเดิมนะ เพราะว่า สอง เอ ต้องมีค่ามากกว่า A อยู่แล้วแล้วน้องก็ทำการยุบครับกลายเป็น A น้อยกว่า L นี่ A น้อยกว่า L สังเกตสังเกตสังเกตคืออะไรน้องนี่ หัวแหลมๆชี้หา L นี่หัวแหลมๆอันนี้ชี้หา A แสดงว่ามันตรงข้ามชัดเจนเลยหน้าตาไม่เหมือนกันตอบเป็นเป็นเป็นเท็จครับน้องนี่ ซึ่งตอนแรกเราคิดได้ว่าเป็นเท็จอยู่แล้วอันนี้ก็ตอกย้ำอีกว่าเป็นเท็จนะครับถามว่าทำไมต้องคิดสองรอบพี่บัตรคือมันมีกรณีแบบนี้ คืออันนึงอ่ะอาจจะเป็นจริงเพิ่นน้องบอกว่าเออพี่บัตรก็เป็นจริงแล้วนี่ผมก็ตอบจริงได้เลยไหมไม่ได้อีกอันต้องเช็คด้วยเพอเอิญถ้ามันเป็นจริงเหมือนกันก็ตอบจริงไม่ได้ว่าอะไร ถูกปะถ้ามันจริงเหมือนกันหรืออย่างข้อนี้มันเป็นเท็จเหมือนกันก็ตอบเท็จแต่มันจะมีบางเคสครับที่อันนึงเป็นจริง เพอเอิญอีกอันนึงเนี่ยเป็นเท็จแสดงว่าเราจะต้องตอบทันทีว่าตอบตอบไม่แน่ชัดครับน้อง เพราะว่าเคสหนึ่งเป็นจริง อีกเคสหนึ่งเป็นเท็จ น้องเป็นไง เราต้องตอบทันทีว่า ตอบทันทีว่าไม่แน่ชัด เออ ตอบทันทีว่าไม่แน่ชัด ถัดมา นี่ สอง เจ น้อยกว่า G นี่ สอง เจ น้อยกว่า G เหมือนเดิมน้องพยายามหาก่อน J กับ G อยู่ไหนเอ่ย นี่ J นี่ นี่ J นี่อะไรเนาะ นี่ G เฮ้ นี่ G เห็นปะอยู่ในแกนนี้ อ่า อยู่ในแกนนี้ อันนี้ก็ G เออ อันนี้ก็ G แต่ว่าไอ้ลิงก์ตัวเนี้ยมันมันหน้าตาเหมือนกัน เราก็ดูแค่อันเดียวก็พอนะครับ เมื่อเรายุบจะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้ อ่า ตรงนี้เอาให้เคลียร์เนอะ เมื่อยุบแบบนี้โจทย์สนใจ สอง เจ ไงนะโจทย์สนใจ สอง เจ ใช้สูตรประกบครับ J กับ สอง เจ เนี่ย สอง เจ มีค่ามากกว่าอยู่แล้ว ใส่เครื่องหมายให้ถูก อ่า หน้าตาแบบนี้ เผอิญกำลังจะยุบเลย เออ เผอิญกำลังจะยุบ ปรากฏว่าอะไรเนาะ มันย้อนศรนะ เมื่อมันย้อนศรปุ๊บ น้องตอบทันทีว่าไม่แน่ชัด นี่ไม่แน่ชัด อันนึงเป็นเท็จ อีกอันนึงไม่แน่ชัดตอบ ตอบสี่ครับน้อง นี่ตอบสี่ โอเคไหมครับ ถัดมามาเจอคำว่า e กับ l หน่อย อ่า e กับ l l อยู่นี่ นี่ L อยู่นี่ e อยู่ตรงนี้ อ่า เราทำการยุบเลยกลายเป็น L น้อยกว่า e บวก a นะ L น้อยกว่า e บวก a ถัดมาเหมือนเดิมใช้สูตรประกบเพื่อหาค่า e ให้ได้ อ่ะ กลายเป็น e e บวก a กับ e อันไหนมากกว่าครับน้อง e บวก a อยู่แล้ว ถูกต้องไหมอ่ะ ใส่เครื่องหมายให้ถูก อ่า ใส่เครื่องหมายให้ถูก ทำการยุบอีกรอบหนึ่งกลายเป็น L มากกว่า e คราวนี้สังเกตง่ายๆครับ หัวแหลมๆ เพราะว่ามันอยู่ในมุมกลับด้านเราอ่ะ บางทีมันอาศัยการมองอ่ะมันยาก ก็ดูกันแค่ว่าหัวแหลมๆชี้ถูกต้องไหม ไอ้นี่ชี้ e ส่วนหัวแหลมอันนี้ชี้ L เมื่อมันชี้ตรงกันข้ามแบบนี้ มันไม่เหมือนกันตอบ ตอบเป็นเท็จครับน้อง นี่ตอบเป็นเท็จ โอเคไหม ถัดมาคือคำว่าอะไรน้อง h กับอะไรครับ h กับ สอง จี นะ h อยู่ไหน นี่ h อยู่นี่ นี่ g อยู่ไหน g อยู่นี่ เราก็ดึงมาเลยกลายเป็น g มากกว่าหรือเท่ากับ h เหมือนเดิมโจทย์สนใจอะไรน้อง สอง จี อ่ะ เอา สอง จี มาประกบ สอง จี กับ G อะไรมีค่ามากกว่าน้อง สอง จี อยู่แล้วนี่ใส่เครื่องหมายให้ถูก โอเคปะใส่เครื่องหมายให้ถูก ทำการยุบครับ กลายเป็น สอง จี มากกว่ามากกว่า h เหมือนเดิมน้อง คือมันเขียนตรงข้ามอ่ะ เดี๋ยวมันจะมึน หัวแหลมๆเนี่ยชี้หาอะไรน้อง ชี้หา สอง จี หัวแหลมๆอันเนี้ยชี้หา h เมื่อมันชี้หาตรงข้ามกันแบบนี้ หน้าตามันไม่ได้เหมือนกันแบบนี้ตอบ ตอบเท็จทันทีอ่าเมื่อเท็จเจอกับเท็จได้ตอบข้อ ตอบข้อสองครับ โอเคไหมเลยตอบข้อสองนะครับ มาเดี๋ยวพี่บัสขออนุญาตลบนิดนึงเนอะจะได้มีพื้นที่เขียนให้น้องเนี่ยได้เห็นชัด ถ้าน้องคนไหนเนี่ยไม่ทันก็อย่าลืมกดพอสและกดดูทวนได้เลยนะครับ ถัดมาคือคำว่า สอง เอช กับอะไรน้อง สาม เอ อ่ะ เราก็ไปสนใจแค่อะไรน้อง h H กับอะไรครับน้อง สอง เอ อ่า สอง เอ โอเคไหมน้อง และเหมือนเดิมคือมันก็จะมี A อีกตัวหนึ่งด้วยอ่ามี A อีกตัวหนึ่งเราก็ต้องเช็คทั้งสองข้างนะครับแต่ครั้งเนี้ยพี่บอกก่อนว่าไอตัวแบบฝึกหัดอันเนี้ยตัวข้อสอบข้อเนี้ยพี่บอกก่อนเลยเพื่อความประหยัดเวลานะคือมันไม่มีหลอกเออมันไม่มีหลอกโชคดีไปมันไม่มีหลอกดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอคิดแนวเดียวนะเพื่อให้น้องเห็นภาพและได้เข้าใจไปทีละจุดโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ย H กับ สอง เอ พี่ก็จะได้กลายเป็นนี่ สอง เอ แบบนี้แล้วก็ยุบหน้าตาได้เป็นแบบนี้อ่ากลายเป็น H แบบนี้โอเคไหมครับถัดมาครับน้องน้องดูดีๆนะ ตอนเนี้ยคือน้องบอกว่าพี่บัสครับผมทำไงต่อดีเออระหว่าง สอง เอ กับ H แบบนี้แล้วเราจะต้องทำยังไงคือเราแบบประกบซ้ายขวาเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้อย่างที่พี่บัสบอกน้องบอกว่าเอา สอง เอช มาประกบเลยได้ไหม เอา สาม เอ มาประกบเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เราต้องประกบได้แค่ข้างเดียวเท่านั้น คราวนี้เวลาที่มันประกบได้ข้างเดียวเนี่ยนะครับน้องจะต้องใช้เทคนิคหนึ่งเขาเรียกว่าเทคนิคการคูณก็คือทำให้หน้าตาเหมือนกัน น้องว่าหน้าตาก้อนเนี้ยอ่ากับก้อนเนี้ยน้องว่าหน้าตามันจะเป็นไงครับน้องทำไงให้หน้าตาเหมือนกันแน่นอน สอง เอช เออ สอง เอช เนี่ยมันต้องหน้าตาทำให้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยพี่เอาสองคูณตลอดก่อน กลายเป็น สี่ เอ แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับ สอง เอช อ่าแบบเนี้ยได้โอเคไหมคือหน้าตาเหมือนกันแล้วและหลังจากนั้นเราใช้สูตรประกบคือเราต้องการ สาม เอ ใช่ไหมเราก็ประกบเลยนี่ไง สาม เอ แบบนี้ได้เออแบบนี้ได้ สาม เอ กับ สี่ เอ อันไหนมากกว่ากันครับน้อง สี่ เอ อ่ะเราก็ต้องใส่เครื่องหมายให้ถูกใส่แบบนี้เผอิญกำลังจะยุบเลยน้องเป็นไงครับเครื่องหมายมันสวนทางกันตอบไม่แน่ชัดทันทีนี่ เออนะจากยากกลายเป็นง่ายพอดีเพราะว่าเครื่องหมายมันสวนทางกันโอเคไหม คราวนี้อ่ามาดูข้อสรุปที่สองนะ สอง อี น้อยกว่าหรือเท่ากับ M อ่ะตรงนี้ไว้ก่อนตรงนี้ไว้ก่อนแป๊บนึงคือเดี๋ยวเรากลับมาทำเออเดี๋ยวเรากลับมาทำพี่ขอข้ามไปข้อเก้านิดนึงเพราะเดี๋ยวมันจะมีเทคนิคอันนึงเขาเรียกว่าเทคนิคการใช้ความรู้จากตัวเลือกอ่าเดี๋ยวบอกให้ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาทำข้อเก้าก่อนนิดนึงนะ M มากกว่า A จริงไหมนี่นี่ M อยู่นี่ M อยู่นี่อ่าและนี่ก็เป็น A อย่าลืมนะที่จริงตรงเนี้ยที่จริงมันจะต้องลิงก์ขึ้นไปเปรียบเทียบแต่เผอิญข้อนี้มันโชคดีนะครับดังนั้นพี่ขอใช้แกนเดียวแล้วกันเนอะบอกไว้ก่อนนะครับเป็น E กับ A เฉพาะตรงนี้แล้วกัน ดังนั้นพี่บัสขอยุบปุ๊บยุบได้เป็นอะไรน้องนี่เป็น M มากกว่าหรือเท่ากับอะไรน้อง E บวก A นะเป็นหน้าตาแบบนี้ถูกต้องไหมครับเมื่อน้องเรียงออกมาหน้าตาแบบนี้ปุ๊บแน่นอนนี่ต้องเป็น A เออตรงนี้ต้องเป็น A ถูกต้องป่ะเพราะว่า E บวก A มีค่ามากกว่ามากกว่า A อยู่แล้ว ทำการยุบได้เป็น E มากกว่า A หน้าตาเหมือนกันไหมเหมือนกันชัดเจนตอบตอบเป็นจริงครับ ถัดมาครับน้องนี่ข้อสรุปที่สอง E เท่ากับ A จริงไหมอ่าอันนี้น่าสนใจน้องฟังดีๆนะ น้องลองดูครับ E กับ A อยู่ตรงไหนนี่นี่ A ใช่ป่ะนี่แก๊ง A นะนี่แก๊ง E อ่าคราวนี้เป็นอย่างนี้ คือเวลาที่โจทย์ถามว่าเท่ากันไหมเนี่ยนะครับแล้วเผอิญฟังดีๆเลยนะแล้วเผอิญมีการเปรียบเทียบน้องสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่แล้วเผอิญมันอยู่ในก้อนเดียวกันตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความพิเศษเลยคือจำได้ไหมที่พี่บัสบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันมีความยากหรือว่ามันอาจจะต้องมีเคล็ดลับในการมองต่างๆนี่คือก้อนนี้แหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องดูนะครับ G เนี่ยมันมีค่าเท่ากับอะไรนะ E บวก A ถูกป่ะเออ G มีค่าเท่ากับ E บวก A น้องเห็นด้านบนไหมครับเขาบอกว่า G เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง เอ ด้วยดังนั้นเนี่ยพี่บัสสามารถแทนค่าได้คือ G จะกลายเป็นกลายเป็น สอง เอ เท่ากับ E บวก A ตรงนี้เคลียร์ไหม คือแทนค่าสมการกันตรงๆเลย ดังนั้นเนี่ยจาก A นะจากบวก A พี่ย้ายไปฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นลบ A ก็จะกลายเป็น สอง เอ ลบ A ก็จะมีค่าเท่ากับ A มีค่าเท่ากับ E ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเทคนิคการมองแบบนี้อยู่ครับคือการแทนค่าตัวเลขในเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นอันเนี้ยอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงเอออาจจะต้องอาศัยประสบการณ์แต่ข้อนี้พี่บัสตั้งมาเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้น้องรู้ว่าอ๋อมันมีมุมมองแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะ วันเนี้ยน้องทุกคนรู้แล้วดังนั้นเวลาที่น้องเจอเครื่องหมายพวกเท่ากับต่างๆแล้วเผอิญคิดยังไงก็คิดไม่ได้อย่าลืมใช้มุมมองแบบนี้เข้ามาช่วยโอเคไหมดังนั้นพี่บัสสามารถตอบได้ทันทีคือ e เท่ากับ a จริงไหมน้องจริง จริงเจอจริงตอบข้อตอบข้อหนึ่งครับน้องอ่า จริงเจอจริงตอบข้อหนึ่งอ่ะตรงนี้พี่บัสขออนุญาตลบนิดนึงนี่ขออนุญาตลบนิดนึง กลับมาข้อแปดเออกลับมาข้อแปดนิดนึง สอง อี น้อยกว่าหรือเท่ากับ m เนี่ยจริงไหมอ่า สอง อี เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ m จริงไหมพี่เจอปุ๊บแน่นอนนี่ m อยู่นี่เออถูกป่ะ m อยู่นี่ e อยู่ตรงนี้อ่า e อยู่ตรงนี้อ่ะยกมาเขียนง่ายๆกลายเป็น m มากกว่าหรือเท่ากับ e บวก a อ่าเป็นแบบนี้ถูกป่ะเรียงมาแบบนี้เมื่อน้องเรียงมาแบบนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือน้องบอกเออพี่บัสก็ก็เราทำการยุบเลยไหมหา e เลยไหมคำตอบคือน้องทำอย่างนี้ก็ได้อ่าทำแบบนี้ก็ได้ปกติทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ได้ไหมมันอาจจะยากมันอาจจะปวดหัวนิดนึงแล้วอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้แต่น้องจำได้ไหมว่าเราอ่ะเพิ่งเจอข้อนี้ไปคือมันบอกว่า e เท่ากับ a ดังนั้นเนี่ยพี่บัสสามารถแปลงตรงนี้ได้เลย คือแปลงร่าง a ตรงเนี้ยให้กลายเป็น e ได้ถูกปะ พี่บัสสามารถแปลงตรงเนี้ยเพราะว่าเราเราพิสูจน์มาแล้วนี่ก็ e เท่ากับ a ไง ดังนั้นเราก็แทนกันแบบนี้ดื้อๆได้เลยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นมุมมองการแทนจากตัวเลือกที่เราเคยพิสูจน์มาแล้ว ดังนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันมีความยากที่ต้องอาศัยมุมมองต้องอาศัยประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยน้องเจอแบบนี้ปุ๊บจะกลายเป็น m มากกว่าหรือเท่ากับ สอง อี อ่าลองสังเกตครับหัวแหลมๆเนี่ยชี้อะไรเนาะชี้ สอง อี หัวแหลมๆอันนี้ชี้ชี้ สอง อี แสดงว่าอันนี้เป็นอะไรเนาะเป็นจริง ถูกป่ะอันนี้ตอบไม่แน่ชัดกับจริงเลยตอบข้อตอบข้อสี่ครับ นี่ และตัวสุดท้ายครับน้องนี่ตัวสุดท้ายครับน้องนี่คือตัว K กับตัว H อ่าตัว K กับตัว H หาหน่อยหาหน่อยนี่ K กับ H อยู่นี่อ่าทำการยุบง่ายๆก่อนเลยอ่าก็จะได้ออกมาเป็น H อ่าหัวแหลมๆชี้ไปหา K อ่าแบบนี้แต่เพิ่นเขาเป็น สอง เค ไงอ่าเราก็เป็น สอง เค โอเคไหมเป็น สอง เค แล้วก็ใส่เครื่องหมายแบบนี้คืออะไรน้อง สอง เค เนี่ยมันมีค่ามากกว่า K ถูกต้องไหมครับอ่ะทำการยุบหน่อยโอ้โหกำลังจะยุบเลย หัวแหลมๆเนี่ยมันสวนทางกันถูกปะหัวแหลมๆมันสวนทางกันดังนั้นไม่ต้องสนใจเลยตอบตอบไม่แน่ชัดทันทีนะ ตอบไม่แน่ชัดทันทีถัดมาครับน้องเหลือ A กับ K ครับน้องอ่ะตรงนี้ A อยู่ตรงนี้นี่นี่ A อยู่ตรงนี้นี่ K อยู่ไหน A K อยู่ตรงนี้เออ K อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะทำการยุบเลยน้องได้เป็น สอง เอ มากกว่า K อ่านี้ต้องต้องยุบเป็นแล้วเนอะถึงจุดนี้แล้วนะครับโจทย์ถามหาอะไรครับโจทย์ถามหา A เออแล้วก็เอา A มาประกบข้างแบบนี้ตึ้งอ่าใส่เครื่องหมายให้ถูก สอง เอ กับ A อันไหนมากกว่ากันคือคือ สอง เอ อ่ะก็ใส่ไปแบบนี้นี่ใส่ไปแบบนี้เผอิญเป็นไงกำลังจะยุบเลยเออกำลังจะยุบเครื่องหมายเนี่ยสวนทางกันเมื่อสวนทางกันปุ๊บตอบทันทีว่าไม่แน่ชัดครับน้องนะ ไม่แน่ชัดกับไม่แน่ชัดเลยตอบข้อตอบข้อสามนี่จบแล้วนะครับดังนั้นข้อนี้ถามว่ายากไหมเริ่มมีเขาเรียกว่ามีความซับซ้อนมากขึ้นแปลงสัญลักษณ์มากขึ้นมีมุมมองในการทำเนี่ยมากขึ้นดังนั้นเนี่ยความยากหรือไม่ยากเนี่ยนะครับหรือว่าใครอยากจะเก็บถัดไปเนี่ยมันคือเป็นเรื่องของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเป็นมุมมองในการทำแต่อย่างที่บอกพื้นฐานการยุบการประกบต่างๆอันนี้น้องต้องแม่นโอเคป่ะอันนี้น้องต้องแม่นดังนั้นเนี่ยสู้ๆอย่าลืมหมั่นทบทวนโอเคไหมครับใครพร้อมก็อย่าไปเจอที่คลิปถัดไปใครไม่มั่นใจติดตรงไหนอย่าลืมนะทักมาหาพี่บัสได้เสมอนะครับพี่พร้อม support น้องโอเคไหมครับสู้ๆนะน้องพี่บัสเป็นกำลังใจให้ครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปถัดไปครับน้องสวัสดีครับ